สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายอีกอย่างเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้กับบ่าวเสียงพี่น้อง วันนี้ตื่นเช้าๆพี่น้องหน้าเพิ่นลงโน่นอีกบ่พอมื้อนี้
เออ
ลงโน่นได้ปลาตองกายครับได้ปลาตองกาย3โลเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อมื้อนี้ว่า เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดอิหยังกินนะครับผม นี่ฟักทาแล้วเนาะ โอ้ย ปลาตองกาย
กระดาษ
โอ้ยเบิ่งเด้อปลาตอง
เออ
นี่พี่น้องคั่วออกมาแล้วเบิ่งเด้อไข่
ไข่
พอยกไข่เบิ่ง ปาด
แม่นเอา ถ้วยมาใส่ไข่ ใส่หมู เอากระมัง นี่เลย
ปาด คั่วเฮ็ดหยังมื้อนี้พ่อ
ไว้เท่านึง
ไว้แต่นึ่ง
เออ
อ๋อหมักไว้ซื่อๆเนาะ
คั่วไว้ หมักไว้ซื่อ
บ่ลาบบ่
บ่
อ๋อ
ตัวนี้ไข่มันหมกอยู่นี่
โอ้สิเอาไข่หมกบ่เดี๋ยวนี้
เออ
อืม
หมก
โอ้
เปิดน้ำมันใส่อันนี้เนี่ย
บ่ เปิดน้ำใส่หยังล้างบ่
ใส่ถังเออ
อ๋อ3โลเท่าใดพ่อนี่สั่งบ่
มันโรยนะ
3โลกว่าเนาะ
มันโรยเลย
อ๋อตัวใหญ่แบบนี้เลยครับพี่น้อง พ่อตัวที่สองเลยนี่ตัวหนึ่ง ไปพ้อ โอ้นี่พี่น้องแล่ไว้จั่งซี้เนาะ นึ่งเบิดตัวเลยเนาะพ่อเนาะ
ออกตัดเป็นตอน
บ่ โอ้ยปลาตองกายพี่น้อง
บ่สิซับอ่ะมันสิปุ่มมัน
โอ้นี่บ่หั่นลงไปแนวนี้บ่
อืม ชิ้นเป็นชิ้น
หั่นเป็นชิ้นไว้แต่นึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ตัวนี้ก็เป็นไข่ครับพี่น้อง เพิ่นจะเอาไปนึ่ง เอ้ย จะเอาไปหมกเนาะพ่อเนาะ
หมก
หมกใส่ใบตอง
สูตรโบราณ
<laughs> สูตรโบราณ โอ้ย ใหญ่อีหลีเว้ย มูลเฮานี่บ่พ่อ เบิ่งติล่ะพี่น้อง อันนี้ข้างหนึ่งมัน เบิ่งติล่ะ เนื้อแบบแน่นแฮงเนาะ เบิ่งติล่ะหัว หัวนี่ก็ไปต้ม ต้มได้บ่พ่อ
เออ ได้
ได้อยู่เนาะ แต่ว่าเมนูมื้อนี้เฮาเป็นหมกเนาะ เอ้ย เป็นอัน
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ได้อยู่บ่
บ่ ต้องคุณต้มป่นแล้วซุปหน่อไม้
อ๋อ
ตัวนี้ไว้แต่นึ่ง
โอ้ย ขนาดว่าฟักออกแล้วเลยนี่ เบิ่งแต่ส่วนหางมันพี่น้อง อันนี้ฟักออกหลายเติบเลยนี่ผม แม่งใหญ่
เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปซื้อบ่เฮ็ด เดี๋ยวไปตัวนี้
มันใหญ่แฮง คือเอาไว้ตัวหนึ่ง
หาเก็บยอดผักกระถินมากินเลยพี่ กับป่นกับอันนี้
เอามาฟังนี่เบิ่งมาเลี้ยงไว้เบิ่ง นี่พุย
นี่แหละเสียงตื่นกำลังตื่นเสียง
เบิ่งที่เดียว เนี่ยฟังนี่เอาไว้เฮ็ดหยังนี่พ่อ
ครับ
ไหวพร้อมฟักไว้ทำมก
ยังว่ากูฟักหมก
ฟักฟักฟักระบาดแล้วไว้ทำมก
โอ้ยว่า
ส่วนหัวมันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตัวหัวก็เฮ็ด ต้มนี่เป็นคักเนาะพ่อเนาะ
เอ้ยบ่ต้อง เสียงปลาใหญ่เนาะ
นี่แหละครับหน้าเพิ่นลงโมนเพิ่นก็ได้ แบบบักใหญ่เลย3 โลกว่าเนาะ ปลาใหญ่ๆเนี่ยนี่มันมีฮอดตับบ่
อืม
โอ้ย เฮ็ดแบบตับไก่เนาะ
มันสิฟอดไหนวะ มันคือเมืองปาน
เบิ่งไข่พี่น้อง
มึงเอามาหลายมึงหาม
ตัวนี้ก็ไว้ถึงเฮือนเนาะพ่อเนาะ
มึงจะไกลนะ
<laughs> โอ้ยฝักขนาดเลย โอ้ได้หลายเติบเว้ย 3 โลกว่า มื้อนี้บ่มีแบ่งโพดบ่มื้อนี้
บ่
บ่แบ่งเนาะ <laughs> นี่ยังเหลืออีกตอนหนึ่งเด้อครับพี่น้อง โอ้ยล้างออกเนื้อคือ แน่นแรงเลยพ่อ อืม งามแรงเนาะพ่อเนาะ อืม โอ้ย พวกมาได้หลายแรงเนาะ ปตองกาย นี่ โอ้ย ได้ผักหยังแหน่
ผักกระโดนผักเม็ก
ใส่ ผักนิก
ผักกระถิน
โอ้ บ่ได้ซื้อเลยเนาะอีบ้านเราเนาะ เอ้ามาวางนี้บัด โอ้ย
นี่กระถินอ่อน
<laughs> เขียวแรงพี่น้อง เอาครับพี่น้องวันนี้ก็ฟักไว้
เหยียบหนึ่ง
มาไว้ที่เหยียบเนาะ
เหยียบหนึ่ง
ใส่เอามาให้พี่น้องได้เบิ่ง หลายบ่โอ้ย3 โลกว่าเนาะ มื้อนี้บ่าวเสี่ยงก็ได้อยู่เบิ่งเพิ่นเอือบเพิ่นหมักเพิ่นหมกเนาะ บ่าวเสี่ยงสิไปทำงานน่ะนะพี่น้องผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวเสี่ยงในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อเนาะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องในที่ล่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ยคั่วปากเลย